เรื่องในตุ๊บปองภาพโดยพัทวินรัศมีแพทย์แอนแอน
เอาเฮ้
แอนแอน เออเงอเงอเออเงอชะเออเงอเงอชะเออเงอเงยเฮ เอา ลูกต่อเอาเตาเอกเตาหัวปลุกโผกเข้าจิจิจะจะเฮ เอาเฮ เฮ ห้องหับเละเทะเลอะเทอะ ห้องหับเลอะเทอะเละเทะละกะละเกะละอีเละเคะคะเฮ
เอาเฮ้ เฮ้
หนังสือสนุกอยู่ไหน หนังสือสนุกอยู่ไหนห้องนอนข้างในมีมะมีมะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
คนคนจนแขนขาเปรี้ยอะไรกันเนี่ยละเกะละกะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
จิ๊กซอตัวต่ออยู่ไหน จิ๊กซอตัวต่ออยู่ไหนอยู่ในลังไม้มีมะมีมะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
คนคนจนแขนขาเปรี้ยอะไรกันเนี่ยละเกะละกะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
สมุดวาดเขียนอยู่ไหน สมุดวาดเขียนอยู่ไหนใต้เตียงมีไหมมีมะมีมะ
เอาเฮ้เฮ้
คนคนจนแขนขาเปรี้ยอะไรกันเนี่ยละเกะละกะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
ลูกต่อเอาเตาเอกเตาไม่ไหวแล้วเราเหนื่อยนะเหนื่อยนะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
ห้องรกลือจนเละเทะระกะระเกะละอีเละเคะคะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
แม่ต่อเอาเต่าเอกเต่าเห็นลูกหน้าเศร้าหาเจอไหมจ๊ะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
ลูกเต่าสายหน้าแย่แย่ ลูกเต่าสายหน้าแย่แย่ไม่พบหลอกแม่เบื่อละเบื่อละเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
มามะช่วยกันจัดของมามะช่วยกันจัดของที่เก็บที่กองละอีเหละเขะขะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
จัดวางข้าวของเครื่องใช้ จัดวางข้าวของเครื่องใช้จัดใหม่วางใหม่เรียบร้อยแล้วนะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
จะหาอะไรอะไรก็ได้ดังใจเห็นมะเห็นมะเฮ้
เอาเฮ้เฮ้
ลูกเต่าโผล่หัวดีใจเอี่ยมอ่องห้องไม่ละอีเหละเทะคะเฮ้ เอาเฮ้เฮ้